ผิวแพ้ง่ายโดนอะไรนิดอะไรหน่อยอะสิวก็ขึ้น สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ปิ้น Pintories กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ปิ้นจะพาทุกคนมาลอง test skincare กันค่ะ ตัวที่เราจะเอามาทดลองในวันนี้นะคะก็คือ Vichy Mineral 89 Serum ค่ะ เขาเป็นน้ำแร่ภูเขาไฟเข้มข้น แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากประเทศฝรั่งเศส ที่มีแร่ธาตุที่จำเป็นต่อผิวถึง สิบห้า ชนิด เดี๋ยวเรามาดูเนื้อเซรั่มของเขากันก่อนนะคะ สำหรับเนื้อเซรั่มของเขานะคะ เป็นเนื้อเจลใสๆค่ะ คือเข้มข้นมาก อันนี้ทาลงไปอ่ะเขาจะให้ความชุ่มชื่นแก่ผิวได้ดีมาก เพราะเขามีไฮยาลูรอนนะคะ ที่ช่วยกักเก็บความชุ่มชื่นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ดูสิทาลงไปแล้วอ่ะแบบผิวดูเด้งนุ่มเลย แล้วก็ดูสุขภาพดีมาก สำหรับกลิ่นนะคะ ตัวนี้ไม่มีกลิ่นไม่มีสีไม่มีแอลกอฮอล์ปราศจากพาราเบนแล้วก็ซิลิโคนด้วยนะคะ ผิวแพ้ง่ายอ่ะสามารถใช้ได้ อย่างตัวปิ้นอ่ะเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายโดนอะไรนิดอะไรหน่อยอ่ะสิวก็ขึ้นแล้ว ก่อนหน้านี้ปิ้นอ่ะไปเที่ยวทะเลมากลับมาสิวเห่อขึ้นเต็มเลยอ่ะเต็มแบบบริเวณปาก ลองใช้ตัวนี้ประมาณ ห้า วัน พวกสิวที่ขึ้นอ่ะก็แบบค่อยๆยุบลง ตัวนี้เขาจะมาช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับผิวทำให้ผิวของเราอ่ะดูแข็งแรงแล้วก็สตรองขึ้น เวลาเราออกไปข้างนอกเจอแดดเจอแบบฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แบบนี้มันก็จะทำให้ผิวของเรานั้นดูอ่อนแอลง Mineral 89 เป็น First Serum นะคะ เวลาใช้ก็ลงตัวนี้เป็นตัวแรกก่อนเพื่อเป็นการเตรียมผิว เขาจะไปช่วยปรับสมดุลค่า พี เอช ของผิวทำให้เซรั่มตัวอื่นๆที่เราลงต่อไปอ่ะสามารถซึมซับเข้าสู่ผิวแล้วก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น วิธีใช้เราก็ปั๊มบนฝ่ามือประมาณ สอง ปั๊ม หลังจากนั้นเราก็ลูบไหลให้ทั่วใบหน้าและลำคอของเราเลยค่ะ กลับมาพูดถึงเรื่องการทดลองของเรากันก่อน การทดลองก็ต้องมีการตั้งสมมติฐานใช่ไหมคะ เราจะมาดูกันว่า Vichy Mineral 89 สามารถปกป้องผิวของเราจากมลภาวะต่างๆ หรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ได้จริงหรือไม่ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ กล่องนี้นะคะคือ Strong Skin Immunity Experimental Box หรือเรียกง่ายๆว่าแบบจำลองทดสอบคุณสมบัติ Antioxidant ค่ะ สำหรับในกล่องนะคะ เขาก็จะมีอุปกรณ์ให้เราเพื่อทำการทดลอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในกล่องจะมีอะไรบ้าง นี่หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลย สรุปผลการทดลองก็จะเห็นว่าบีกเกอร์ A ที่ปีใส่ Vichy Mineral 89 ลงไป สีของสารละลายไอโอดีนจะค่อยๆจางลงและหายไป ซึ่งแสดงถึงคุณสมบัติในการจัดการอนุมูลอิสระ แสดงว่าเขาสามารถปกป้องผิวของเราจากมลภาวะต่างๆ หรือว่าแม้กระทั่ง PM สองจุดห้า ได้ค่ะ ใครที่อยากลองใช้นะคะ สามารถหาซื้อได้ที่บูธแล้วก็ร้านวัตสันทุกสาขาเลย หรือจะเป็นช่องทางออนไลน์ก็จะมี Shopee แล้วก็ Lazada เดี๋ยวปิ้นแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ตัวเนี้ย ห้าสิบมิลลิลิตร ราคา หนึ่งพันสามร้อย บาท แอบบอกนิดนึงว่าตอนนี้เขามีโปรอยู่ด้วยนะคะ รีบกดลิงก์เข้าไปสั่งซื้อกันได้เลย หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย